เมรัชนกอินทนนท์และก็บาสรวมไปถึงเฟรมนะครับคู่ผสมแบดมินตันไทยเข้ารอบรองชนะเลิศที่ประเทศอินเดียครับ เป็นการแข่งขันแบดมินตันโยเน็กซันไลท์อินเดียโอเพ่น สองพันยี่สิบหก ครับ รายการระดับ World Tour Super เจ็ดร้อยห้าสิบ ที่ประเทศอินเดีย ในประเภทหญิงเดี่ยวรอบ แปด คนสุดท้ายเมรัชนกอินทนนท์จากประเทศไทยครับ มือวางอันดับ เจ็ด ของรายการและเป็นมือ แปด ของโลก เอาชนะจังใบเหวิน จากสหรัฐอเมริกาครับ มือ ยี่สิบเก้า ของโลก สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบหก ยี่สิบเอ็ด ต่อ สิบสอง รัชนกผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศวันนี้เวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกานะครับ จะเจอกับอันเซยองมือหนึ่งของโลกจากเกาหลีใต้ครับ ส่วนการแข่งขันประเภทคู่ผสมรอบ แปด ทีมสุดท้าย บาสเดชาพลโพวรานุเคราะห์กับเฟรมสุพิศลาเพียวสามพรานครับคู่ผสมมืออันดับ สี่ ของโลก เอาชนะทอมชิกเกลแล้วก็เดลฟินเดลูนะครับ มืออันดับ ห้า ของโลกจากฝรั่งเศส สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ดต่อหก ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า บาสและเฟรมครับ เข้ารอบรองชนะเลิศ แบดมินตันโยเน็กสไลท์อินเดียโอเพ่น สองพันยี่สิบหก จะต้องไปเจอกับเฝิงเยี่ยนเจ๋อกับหวงตงปิงครับ คู่มืออันดับหนึ่งของโลกจากจีน โดยจะแข่งขันวันนี้เวลา สิบหก นาฬิกาครับ